เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพวกผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนป้องกันการโดน double touch ยิงนะทุกคนนะจะมีวิธีการทำยังไง ผมก็จะมาสอนกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะใครที่โดนปัญหาโดน double touch ยิงบ่อยนะผมก็จะมาสอนวิธีแก้หรือว่าวิธีรับมือกับการโดน double touch ยิงในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะผมก็จะทำคลิปสั้นๆ แล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดนะทุกคนนะให้ทุกคนดูแล้วแล้วก็ไปทำตามกันได้ทันทีเลยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ สามร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะทุกคนก็ไปดูเลยครับว่าจะมีวิธีการตั้งรับยังไงก็มาดูกันเลยทุกคน สิ่งแรกเลยที่ทุกคนต้องรู้นะก็คือ double touch เขาจะ double touch เข้าในยิงทุกครั้งนะทุกคนนะให้เราสังเกตตัวที่จะส่งนะถ้าเขาส่งขึ้นบนเขาก็จะ double touch เข้ามาในยิงทันทีนะทุกคนหรือว่าส่งลงล่างเขาก็จะดับขึ้นมายิงเหมือนกันนะทุกคนดูอย่างเช่นจังหวะนี้ ผมอ่านว่าเขาจะ double touch เข้าในเข้ามายิงนะให้เรากด match up แล้วก็ลากอนาล็อกลงมาตรงๆเหมือนกันนะทุกคนนะเข้าในเหมือนกันนะเหมือนกับที่เขา double touch เข้าในมานะเขาจะ double touch เข้ามายิงแบบนี้มันก็จะสกัดให้เราเองนะทุกคนนะ เอ ไอ มันจะแบบโดดบล็อกโดดอะไรให้เราเองอัตโนมัติเลยขอแค่เรากด match up แล้วก็ลากเข้ามาด้านในนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะมาดูจังหวะต่อมาทุกคนกูขีกไปมาหน้าประตูแบบนี้ให้เราอ่านเกมเลยนะว่าเขาจะส่งมาตัวด้านล่างแล้วก็ double touch ยิงไม่ก็จะ double touch ตอนนั้นเลยก็ได้นะทุกคนนะให้เรากด match up แล้วก็ลากเข้ามาในไว้ก่อนนะทุกคนเผื่อเขาจะ double touch ยิงนะถ้าเขาไม่ double touch ยิงเขาส่งมาให้ตัวด้านล่าง ตัวด้านล่างอาจจะ double touch เข้าในยิงเหมือนกันเราก็ต้องลากอนาล็อกกลับขึ้นไปแบบนี้นะทุกคนนะเพื่อป้องกันการจะ double touch ยิงนะทุกคนให้เราเข้าใจกันเลยนะทุกคนนะว่าเขาจะ double touch เข้าในทุกครั้งนะทุกคนนะเราก็ต้องลากอนาล็อกเข้าในแล้วก็กด match up ทุกครั้งเหมือนกันนะทุกคนนะมันอาจจะสกัดไม่ได้ทุกลูกนะทุกคนแต่ว่ามันช่วยเราได้แน่นอนนะทุกคนดูอย่างเช่นจังหวะนี้แล้วก็มาบล็อกไว้ได้สบายๆแบบนี้เลยนะให้เราลากอนาล็อกพร้อมกับกด match up เข้าในทุกครั้งนะทุกคนดูอย่างเช่นจังหวะนี้กด match up แล้วก็ลากขึ้นแล้วก็มันก็จะบล็อกให้เราเองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยก็ลองเอาไปทำตามก็ดูได้นะทุกคนนะมันบล็อกได้หลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการยิงธรรมดาหรือว่ายิงแบบหลายๆอย่างนะทุกคนก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะทุกคนนะขอแค่ทำแบบที่แอดสอนไปก็สามารถบล็อกลูก double touch ยิงได้แล้วนะทุกคนนะอาจจะไม่ทุกลูกแต่ว่าช่วยได้แน่นอนนะทุกคนก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ